ราวกับถูกลืมเล่นหนึ่งเรื่องคนดูลืมหน้าเปิด 6 ดาราดังเรื่องเดียวผู้จัดดันสุดฝีมือแต่กลับไม่ดังก่อนเงียบหายจากวงการ 1. อาร์ตี้ธนฉัตรมาวินเรื่องเดียวจอดสนิทสำหรับอาร์ตี้ธนฉัตรบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ออร่าความหล่อใสเป็นที่นิยมอย่างหนักในสถาบันสมัยเรียนมัธยมเรียกว่าเป็นหนุ่มป๊อปสุดๆใครๆก็อยากรู้จักพอได้เข้าสู่วงการบันเทิงกับภาพยนตร์เรื่องแรกบุญชูไอเลิฟสระอูรับบทเป็นบุญโชคเมื่อปี 2551 บอกเลยว่ากระแสปังไม่น้อยเพราะสาวๆติดตามอาร์ตี้ตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการอีกทั้งเป็นหนังเก่าสุดดังอยู่แล้วด้วยพอเรื่องต่อไปเริ่มเงียบไม่เป็นไปตามคาด 2. ไผ่ พาทิศแม้ปัจจุบันจะยังมีผลงานมาให้เห็นกันอยู่บ้างแต่บอกเลยว่าผู้ชายหล่อตี๋คนนี้แฟนละครกรี๊ดสลบกันตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกอย่างเบญจาคีตาความรักเมื่อปี 2546 บทบาทสีชนหนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่สาวๆอยากรู้จักในชีวิตจริงนั่นเองแต่พอเรื่องถัดมากลับกลายเป็นเริ่มจะแป๊กไม่รู้ว่าเป็นเพราะบทหรือเพราะจังหวะชีวิตของหนุ่มไผ่แต่ถึงขนาดที่ว่าหลายคนบ่นว่าเพราะเจ้าตัวไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร 3. แคทเธอรีน ณิชารัตน์ มอสันรู้จักกันในบทบาทกรำพาในละครชุดสื่อรักสัมผัสหัวใจทั้งสองภาคเมื่อปี 2555 ถึง 2556 แต่เส้นทางการแสดงของสาวคนนี้กลับแจ้งเกิดเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นเองเรื่องถัดมาดู drop หรือจะเหมาะกับละครชุดรวมกลุ่มกับสาวๆก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะแม้เรื่องต่อมาจะรับบทโดดเด่นแค่ไหนแต่กระแสละครไม่ค่อยเปรี้ยงเท่าที่ควร 4. สวิตเตชภูวนนท์เป็นนักแสดงหนุ่มหล่อหน้านิ่งที่สาวๆแห่กรี๊ดสนั่นในช่วงที่ละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันเมื่อปีพ.ศ. 2557 กับบทบาททาโร่ถือเป็นการแจ้งเกิดที่ปังพอสมควรสำหรับหนุ่มสวิตเตชภูวนนท์แต่เมื่อละครเรื่องนี้ลาจอลงไปกลับกลายเป็นว่าหายเงียบกริบเสียงกรี๊ดสงบลงไปในทันที 5. พีพีพัชชาปฏิเสธไม่ได้ว่าดาราสาวพีพีพัชชาที่ตอนนั้นเล่นละครสาวน้อยอ้อยควั่นในปี 2558 เป็นกระแสมาทางยอด follow ยอดคอมเมนต์ในอินสตาแกรมตัวเลขค่อนข้างดีมากๆเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับเรื่องแรกของเธอเลยล่ะแต่สุดท้ายที่ต้องดังเรื่องเดียวก็เพราะมีข่าวฉาวเสียก่อนซึ่งทางช่องก็ยังให้โอกาสแต่แล้วสุดท้ายก็เหมือนกระแส drop ไปแล้วกู้คืนยากจริงๆนับว่าเสียดายสำหรับสาวพีพีที่กำลังรุ่งในตอนนั้น 6. บิ๊กภูชิสะในบทบาทวายุในละครโด่งดังเรื่องเบญจาคีตาความรักเมื่อปีพ.ศ. 2546 กระแสแรงจัดเสียงกรี๊ดถล่มพอพระเอกคนนี้จริงๆถูกพูดถึงความงามดีและบทบาทนิ่งๆติดๆมีความโดดเด่นกว่าใครเพื่อนแต่ก็แค่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นพอละครจบปุ๊บความปังกลับแผ่วลงถึงแม้ได้เป็นพระเอกในเรื่องต่อไปแต่ก็เงียบสนิทกลับกลายเป็นว่าไม่ค่อยถูกพูดถึงน่าเสียดายเหมือนกันที่ผู้ชายคนนี้ปังแค่บทวายุเท่านั้น